สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ คืนฟอร์มเทพทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีนะครับบุกถล่มยับทีมชาติภูฏานถึงสิบประตูต่อศูนย์นะครับโอ้โหขาดมันมึงขี่เสลวดมึงเตะบอลหรือมึงเป่ากบเนี่ย ทีมชาติไทยนะครับทำช้างศึกนะครับชุด ยู สิบเจ็ด ปีลงสนามในเกมการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษพบกับทีมชาติภูฏาน ยู สิบเจ็ด ปี วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนตามเวลาประเทศไทยหนึ่งทุ่มตรงณสนาม ซางมิเลียทังสเตเดียมประเทศภูฏาน โดยถ่ายทอดสดทางเพจ เอ็ม เอ Thailand ปรากฏว่าทัพช้างศึกทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีนะครับที่นำทัพมาโดยโค้ชแดงทรงยศกลิ่นศรีสุข โชว์ฟอร์มสุดโหดไล่ถล่มเอาชนะทีมชาติภูฏานไปถึงสิบประตูต่อศูนย์นะครับขาดมาไปขี่เซรวด โดยทัพทั้งศึกทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีได้ประตูขึ้นนำ สี่ศูนย์ ในช่วงครึ่งแรกก่อนจะมาบวกเพิ่มอีกหกลูกในครึ่งหลังตอนนี้ทัพช้างศึกทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีอยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมเพื่อลุยสู้ศึก ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกซึ่งจะเปิดฉากขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนปลายปีนี้นะฮะโอ้ โคตรโหดเลยทีเดียวนะฮะ แต่เปรียบเทียบอะไรไม่ได้นะครับว่าทีมชาติภูฏานนั้น ต่ำกว่าเราเยอะเลยนะฮะมันต้องถล่มนะครับถึงจะถูกนะครับ ชนะที่เผยวินาทีแฟนบอลตัวเองให้คอ คนหลงหลังจากบุกพ่ายถูกแบงคอกยูไนเต็ดไปถึง สามศูนย์ ในนัดรองสุดท้ายของศึกไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า เมสซี่เจชนะทิพย์สงกระสินนะครับกัปตันทีม บีจีปทุมที่รับบาดเจ็บและไม่มีชื่อลงแข่งขันในเกมดังกล่าว เผยวินาทีเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิดระหว่างการขับรถออกจากสโมสรเพื่อไปชมเพื่อนร่วมทีมแข่งขันเจอแฟนบอลของตัวเองให้คอควายก็คือข่วยนั่นเอง สวัสดีครับวันนี้ผมมีเรื่องเล่าแต่เป็นเรื่องของเมื่อวานผมขับรถไปดูบอลบีจีปทุมพบแบงคอกยูไนเต็ดผมซ้อมเสร็จ ผมไม่มีชื่อเพราะมีอาการบาดเจ็บ ผมก็ขับรถมินิของผม รับเด็กชื่อบีมและแฟรงค์อยากพาไปดูบอลขณะที่ผมขับรถออกจากบีจีปทุมแล้วเราเลี้ยวซ้ายและตรงไปจะเจอกับสะพานที่ติดกับมาร์เก็ตวิลเลจ ก่อนที่จะถึงสะพานเราชิดซ้ายขับเจ็ดสิบกิโลเมตรพอดีตอนลงสะพานจะมีรถที่จอดตรงเซเว่นล้นๆออกมาทำให้เราที่อยู่ซ้ายมือพยายามที่จะเลี้ยวซ้ายออกมา เพื่อจะขอทางเราแต่เราเป็นทางเอก ทางตรงเราดูกระจกหลังกระจกขวามือมีรถหลังซึ่งเราตบไฟ ออกขวาไม่ได้เพราะรถมาแต่อีกคันออกมาไวทั้งๆที่เราเป็นทางเอสุดท้ายเหมือนเราเกือบเบียดเขาเพราะเราต้องขับตรงไปไม่ได้เบรกแต่ไม่ได้ชน แต่ฝั่งเขามองว่าของทางแล้วทำไมไม่ให้จริงๆแล้วอยากจะให้แต่ให้ไม่ได้ เรามาทางเอกข้างหลังจะมีรถตามมาแต่เขาออกมาเพราะรถจากเซเว่นจอดล้น เป็นรถยี่ห้อหนึ่งสีขาวสี่ประตูเก๋ง ข้างหลังติดสติกเกอร์ บี จี ปทุมก็คิดว่า ไปดูที่ธรรมศาสตร์เหมือนเราเขาเหยียบ ออกมาตีคู่ผมเปิดกระจกขอโทษยกมือไหว้เขาเลยยกมือคืน โดน บี จี พวกกันแท้ๆให้ข่วย สงสัยถ้าไปเจอหน้าจะทำอย่างไรถ้าผมเจอขออภัยด้วยครับไม่ได้ตั้งใจครับน่าจะเป็นครั้งแรกครับที่ขับรถแล้วโดนให้ข่วย <laughs> ก็เป็นเรื่องราวขำๆไปนะฮะ สื่อไทยลีกนะครับบุรีรัมย์รวบสองแข้งทีมชาติไทยชุดเอเชีย กระแสมาแรงอย่างมากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับทีมยักษ์ใหญ่ของศึกไทยลีก ปิดดีลคว้าตัวเอเลสดอลเลาะประกันหลังภูผาหินจอมแกร่งทีมชาติไทยเจ้าของส่วนสูงสองเมตรเข้าสู่ทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเอเลียสดอลเลาะนะครับจะหมดสัญญากับบาหลียูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่ ลีกหนึ่งลีกสูงสุดของอินโดนีเซียหลังสิ้นสุดฤดูกาล ไม่เพียงเท่านั้นยังมีรายงานมาว่าบุรีรัมย์ได้ปิดดีลคว้าตัว ชินภัทรลีออกประกันหลังในวัยยี่สิบแปดปีจากทัพราชันมังกรราชบุรี เอฟ ซี เข้าสู่ทีมด้วยเช่นเดียวกัน โดยสำหรับเอเลียสดอลเลาะและชินภัทรลีออกต่างเป็นกำลังแกนหลักให้แก่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ ชุดลุยสู้ศึกเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแต่อย่างไรก็ตามต้องรอการ แถลงการอย่างเป็นทางการของสโมสรบุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ด่วนนิโคลัสมิโคสันนะครับพลาดดวลแมนยู โอบีโอเดนเซ่นะครับปฏิเสธปล่อยตัวนิโคลัสมิโคสัน ชวดช่วยอาเซียนออลสตาร์ดวลแมนยู โอบีโอเดนเซ่สโมสรลีกสูงสุดของเดนมาร์กนะครับ ปฏิเสธที่จะปล่อยตัวนิโคลัสมิโคสันแบ็คขวาทีมชาติไทยไปร่วมเล่นในศึกอาเซียนออลสตาร์ในโปรแกรมอุ่นเครื่องนัดพิเศษกับแมนยูซึ่งจะจัดขึ้นที่สนามบูเกียวจาเรียวประเทศมาเลเซียในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ การถอนตัวของมิเกลสันนะครับส่งผล ให้ตัวแทนจากทีมชาติไทยในทีมอาเซียนออลสตาร์เหลือเพียงสองรายได้แก่ปฏิวัติคำไหมผู้รักษาประตูและพิรดลฉ่ำรัศมีกองกลางตัวรับ บรรยากาศนะครับเป็นส่วนหนึ่งของทัวร์เอเชียของแมนเชสเตอร์ซึ่งถือเป็นโอกาสสำคัญสำหรับผู้เล่นอาเซียนในการแสดงศักยภาพต่อหน้าแฟนบอลนับหมื่นคนอย่างไรก็ตามการที่โอบีโอเนเซ่ไม่อนุญาตให้นักเตะเดินทางมาร่วมทีมในครั้งนี้ได้นั้นเป็นไปตามสิทธิ์ของสโมสรเนื่องจากไม่ใช่โปรแกรมปฏิทินฟีฟ่าเดย์ทีนี้แบ็คขวาในวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในกำลังหลักของทีมชาติไทยในช่วงที่ผ่านมาและโชว์ฟอร์มอย่างโดดเด่นกับต้นสกัดเดนมาร์กอย่างต่อเนื่องนะฮะ ก็ไม่ปล่อยให้ไปนะครับลูกโซ่นั้นไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะครับก็ฟิตดีอยู่นะฮะก็ถือว่า อ่าเสียดายเลยนะครับไม่ได้ดวลกับทางฝั่งของ แมนยูเลยนะฮะโอกาสนี้หายากนะครับ ชมช็อตเบนเดวิดนะครับซัดไกลมหัศจรรย์ใส่เมืองทองเต็มสิบให้เท่าไหร่กัน จังหวะดังกล่าวเบนจามินเจมส์เดวิดแนวรุกทีมชาติไทยยุคมาชนะอิชิอินะครับยิงไกลอย่างสวย พา เป็นประตูชัยด้วยนะฮะตัวสกัดอุทัยธานีขึ้นนำเมืองทองยูไนเต็ด คนนี้แหละนะครับแกนหลักของทีมชาติไทยอิชิอิต้องมีนะฮะ ก็ต้องว่าสุดยอดจริงนะครับฟอร์มในช่วงนี้นะครับของเบนจามินเจมส์เดวิดนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวหลักของทีมชาติไทยในอนาคตนะครับ เป็นนักเตะสร้างสรรค์เกมนะครับเลี้ยงบอลเชื่องเท้าไปกับบอลได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะ ตอนนี้ฟอร์มกำลังดีก็ น่าจะอยู่ในชุดทีมชาติไทยยาวๆนะครับอายุน้อยด้วยนะฮะ ก็เป็นเจนใหม่ของเรานั่นเองนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะฮะ